ตาเหมือนหลุมกอล์ฟอะก็คือมีคนตีกอล์ฟก็คือตีลงเบ้าตานะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BEBIEYOGIE Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่โยรอคอยมากหลังจากที่โยต้อง spoil ก่อนว่าโยอะ ได้แอบฟังเพลงของเขาอะเป็นแบบ teaser อะมา3วันติด ซึ่งคือเราไม่ได้จะอวยนะ แต่เรารู้สึกว่าตอนที่เราได้ฟัง teaser ของเขาอะเราชอบท่อนฮุกเขามากเว้ยเราชอบท่อนฮุกเขามากเลย และวันนี้เขาก็ได้ปล่อยสักทีโยคิดว่าโยในความคิดของโยนะโยคิดว่าเขาปล่อย teaser ปุ๊บอีกวันหนึ่งก็จะปล่อยเพลงอ๋อไม่จ้ะ ถัดไป3วันเพิ่งปล่อย MV เพลงที่โยจะมา react ให้ดูกันก็คือเพลง Next Love ของพี่ Bad Mix Bad Mixy อ่ะเออเนาะเขาเพิ่งปล่อยมาแล้วแก เราก็บอกเลยนะท่อนฮุกดีมากโยชอบท่อนฮุกแต่ยังไม่ได้ฟังอะไรเลย ก็ ฟังแค่ teaser มันก็ยังไม่ได้มีเพลงอะไรปล่อยออกมาปะ เออพูดวนไปวนมางง แล้วที่สำคัญจะบอกเลยว่าใน MV อ่ะ เครื่องทรงร่างกายอ่ะแบบ เวอร์ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไม่ต้องรอช้านะอาจเปิดคลิปอาจจะไม่รู้เรื่องเนาะเออเพราะว่า พูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแหละในทุกชีวิตจริงก็พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยตอนนี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็3 2 1
ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉัน
อุ้ย เป็นแบบกล้องภาพยนตร์เหรอ แบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs>
ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเอง
ว้าว ไอคลา และชุดอะ ยั่ว
ทำไมต้องเพลอมาคิดถึงกันบ่อยๆจะเขาดีทำไมเธอต้องแอบมาหาฉันทุกวันจะเขาดีทำไม
มาก ตีลูกกอล์ฟจากปากเหรอ ชุดนี้สวยอะ
อยู่ตอนนี้ต้องเป็นฉันบอกเขาทีว่าเธอกำลังมีฉันมาแทนไหม
ชุดสูทมีโบเออร์นะชุดเนี้ย
จะกลัวอะไรยังมีฉันอยู่ตรงนี้
โอ๊ยโอ๊ย
เธอรักเขาจริงทำไมถึงแอบมีฉัน
แต่จีซาเบลสวยมากอะ
ฉันช่างให้เธอรีบเลิกกับเขาทุกๆวันเพราะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นควรเป็นฉันสักที
ฟุกกะลอนเหรอ I want her
เธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเองฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่ส
ลองได้เลย เฮ้ยเพลงดีนะ ขนลุกว่ะ ว้าว
ใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีก
พอฟังแล้วมันมีความแบบ ถ้าใครแบบได้ฟังเพลงของพี่จริงกับซิดิก็จะแบบคล้าย feel นั้นอะ เออ นมอ่ะนมอ่ะ เฮ้ยเพลงเนี้ยมันดูแบบดิสโก้ออกดิสโก้นิดนึงนะชอบอ่ะ
ว่าเธอกำลังเบื่อเขามาก
เด็กเสิร์ฟคือใครหรออ่ะ
บอกเขา
เด็กเสิร์ฟคือใคร ชอบเด็กเสิร์ฟ
มากกว่าเขาบอกเขาทีในเวลานี้รักใครที่สุดก็
เออ
บอกฉัน
พี่ตูนแน่เลยอะข้างหลังอ่ะ
มีฉันมาแทนไหม จะกลัวอะไรยังมีฉันอยู่ตรงนี้ ถ้ารักเขาจริงทำไมถึงแอบมีฉัน
เพลงนี้มันมีท่าเต้นด้วยนะตอนที่โยในดูใน teaser มันมีท่าเต้นด้วย แต่ยังเต้นไม่ได้ อันนี้ไงนี่ไง
ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอ
เขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเรื่องอะไรหรือจะเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเอง
ไม่ใช่ตัวจริงเป็นได้แค่ตัวแสดง
เออไฟไหม้ รับบทไฟไหม้
ได้แต่ภาวนา
ฉันชอบเพลงอ่ะ
กับเขา ความรักของเราจะได้ไม่ใช่แค่เขา
โอ้
รักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเองฉันรักเธอมาตั้งนานแล้ว
โห
เขาอีก
ดอก ทำเป็นเล่น
เขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไร
รวมอินฟลูเอนเซอร์เหรอ เอ็นเกมงี้
ฉันเอง
เฮ้ยดีนะ เฮ้ยดีนะชอบสุดท้ายชอบอันสุดท้ายอ่ะ เดี๋ยวนะชอบอันซีนสุดท้ายที่แบบรวมตัวกันอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าด้วย ตอนที่พี่มิกเขา vocal ออกมา ไม่รู้โยเรียกถูกหรือเปล่านะแล้วพอมันก็ค่อยปรับ beat ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ปุ้ง นึกภาพออกใช่ปะ เดี๋ยวให้ดู ช็อตไหนวะ ช็อตไหนวะ ช็อตนี้
ไปคือฉันเอง ไม่ใช่ตัวจริงเป็นได้แค่ตัวแสดงแทน ไม่ได้เป็นแฟนแต่มีแค่ตอนเธอเหงา
ไม่ได้เป็นแฟนแต่มีแค่ตอนเธอเหงา ตอนเธอเหงาไม่เท่าไหร่ตอนเธอ
ฉันรักเธอมา
เนี่ย
แล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีก เรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเองฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีก
อ๋อมันคืออีดอกวูอีดอกวู
เขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเอง
โห ดีอ่ะทุกคนโยชอบนะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะปีใหม่ก็จะฟังเพลงนี้ตอนไปเที่ยวกับเพื่อน Next Love Next Lover Next Love Next Love คือต้องบอกก่อนว่า เอาเรื่องแรกก่อนนะสำหรับตัวโยโยเป็นคนที่ชอบเมโลดี้ทรายแบบนี้อยู่แล้วถ้าใครที่ คือมันก็มีบางเพลงในชีวิตของโยที่โยไม่ได้มาทำ react ให้ดูเนาะแต่โยชอบเมโลดี้อะไรที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าครั้งแรกตอนที่โยได้ฟัง teaser อะมัน ภาพของพี่จีนกับสิมันพุ่งเข้ามาในหัวเลยเว้ยเพราะอย่างเพลงแบบอีกนานรักสนุกอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆ feel นั้นถ้าใครฟังก็จะรู้อะไรเงี้ย อีกเรื่องนึงคือให้ costume สวยมากชอบชุดที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นชุดสูทแล้วมีโบ นึกออกไหมชุดสูทแล้วมีโบ อีกอันนึงคือเรื่องของการ design scene หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยแบบ มี frame แบบนี้ภาพแบบนี้มันเป็นการเล่าเรื่องที่แบบ ออกความวินเทจฟิล์มนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเราชอบนะโดยรวมแล้วเราชอบเพลงนี้ไม่ได้ไม่แย่เลยชอบมากชอบมากด้วยซ้ำก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โยด้วยนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากฟังเพลงใหม่ของพี่มิกซี่เนาะก็ไปสามารถ search ใน YouTube ได้เขียนว่า Next Love เลยเขาเพิ่งปล่อยออกมาเลยนะครับก็ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมอย่างที่บอกไปนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ นี่แหละ